พี่ตาล วันหยุดทั้งทีทำไมพี่ตื่นเช้าจังเลยอะ
มานี่เลยมา มานี่
อะไรอะ
ดู คุณดูสิคุณทำแบบนี้ทำไม
ทำไมอะ ฉันทำอะไรหรอ
นี่ คุณไม่คิดว่าถ้าคุณใส่เสื้อที่มันรัดรูปเนี่ยมันไม่ดูดีกว่าหรอ
พี่ตาล วันนี้เนี่ยมันเป็นวันหยุดนะ อีกอย่างเราก็อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปข้างนอกสักหน่อย วันหยุดทั้งทีเราก็ควรใส่ชุดที่มันสบายๆไหมอะไม่เห็นจำเป็นต้องแต่งตัวขนาดนั้นเลยนี่
หรอ คุณคิดแบบนี้เหรอ
แต่งตัวแบบนี้มันไม่ดีตรงไหนอะ พี่ตาล นี่พี่ไม่ชอบที่ฉันแต่งตัวแบบนี้หรอ หรือว่าพี่ไม่ได้รักฉันแล้ว
รัก อะไรคือรักเหรอนุ้ย นี่ นุ้ย เราสองคนแต่งงานกันแล้วนะ ความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ย มันไม่ควรเป็นความรัก มันเป็นหน้าที่ของสามีภรรยากัน
แบบนี้ใช่ไหม ที่พี่ต้องการ ฉันพร้อมที่จะทำหน้าที่ภรรยาให้พี่แล้ว
มันต้องแบบนี้สิ
เดี๋ยวก่อนสิ พี่ต้องไปอาบน้ำก่อนนะ
ที่รัก ผม
อ่ะ พี่อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ เร็วจังเลยอ่ะ พี่ไปแต่งตัวสิ
หมายความว่าไง
ก็ ออกไปช้อปปิ้งออกไปกินข้าวไง พี่เนี่ยเป็นสามีของฉัน วันหยุดทั้งที พี่ไม่คิดจะพาฉันออกไปกินข้าวออกไปเที่ยวข้างนอกหน่อยหรอ
นี่ คุณแน่ใจเหรอว่าคุณต้องการแบบนี้ โอเคก็ได้ งั้นคุณรอผมแป๊บ ผมพาคุณช้อปปิ้งแล้ว ข้าวก็กินแล้ว ทีนี้กลับบ้านได้หรือยังอะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ พี่อย่าเพิ่งใจร้อนสิ เนี่ยยังมีของชิ้นสุดท้ายอยู่นะ นั่นไง พูดถึงเขาก็มาส่งพอดีเลย
ใช่คุณนุ้ยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
นี่คือสร้อยคอที่คุณนุ้ยจองไว้ค่ะ ทั้งหมด 46,000 บาทค่ะ
เดี๋ยวนะ นุ้ยนี่ คุณซื้อสร้อยราคาครึ่งแสน คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
พี่ตาล พี่เป็นคนพูดเองนะว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันคือหน้าที่ แล้วพี่เองเนี่ยก็เป็นสามีของฉัน หน้าที่ของพี่ก็ต้องซื้อของขวัญวันเกิดให้ฉันหรือเปล่า
นี่วันเกิดคุณเหรอ
ใช่ พี่อย่าบอกนะว่าพี่จำไม่ได้อะ
เอ้ย จำได้สิ พี่แค่อยากเซอร์ไพรส์นุ้ยเฉยๆ สแกนจ่ายครับ
ได้ค่ะ
เอ่อ นุ้ยคือเงินพี่ไม่พออ่ะ ไว้เดือนหน้าได้ไหมเดี๋ยวเดือนหน้าพี่ซื้อให้นะ
พี่ตาล ในฐานะที่พี่เนี่ยเป็นเสาหลักของบ้าน แต่พี่ไม่สามารถทำตามหน้าที่ตัวเองได้ ฉันผิดหวังในตัวพี่มากเลย คุณคะ วันนี้ฉันคงซื้อสร้อยเพชรไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าสามีฉันเนี่ยเขาเงินไม่พอ
พอได้ละ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ดูตัวเองด้วย สภาพแบบคุณเนี่ยนอกจากผมแล้วใครจะเอาอีก ไปกลับบ้านได้แล้ว
คนสวยครับ เดี๋ยวผมซื้อให้นะ ขอที่สแกนหน่อยครับ เรียบร้อยครับ ผมว่า ผู้ชายที่ไม่มีความสามารถแบบเนี้ย คุณเลิกไปเถอะ คนสวยแบบคุณเนี่ย หาผู้ชายดีๆได้ไม่ยากหรอก ตรงหน้าคุณก็มีอยู่คนหนึ่งแล้วนะ
มึง
มึงกล้าต่อยกูเหรอ
พี่ วันนี้พี่เนี่ยแมนมากเลยนะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะให้รางวัลพี่ละกัน งั้นเราสองคนเนี่ย มาทำสิ่งที่พี่ต้องการดีกว่า
เดี๋ยว นุ้ยทำแบบนี้นุ้ยสนุกมากเหรอ โอเคผมยอมก็ได้ คุณอยากจะใส่อะไรเนี่ยคุณใส่ไปเลยนะ เนี่ยใส่ไปเลย
ทีนี้พี่เข้าใจหรือยัง ว่าความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหน
แน่นอน ผมเข้าใจอยู่แล้ว คุณอยากใส่เสื้อยืดที่มันเหมือนผ้าขี้ริ้วเนี่ยคุณก็ใส่ไปเลย คุณอยากจะเหมือนคนร้ายที่ซุกหัวนอนก็แล้วแต่คุณไปเลยนะแต่ว่าคุณอย่ามายุ่งกับผม เพราะว่าผมไม่ได้ติดหนี้อะไรคุณเข้าใจนะ
นี่พี่ยังไม่เข้าใจเหรอ คำว่าสามีภรรยาเนี่ยมันควรเกิดขึ้นจากความรัก มันไม่ใช่หน้าที่ แล้วหน้าที่เดียวของฉัน ก็คือหาผู้ชายที่เขารักฉัน ต่อไปเนี้ย พี่ไม่ต้องติดต่อฉันมาอีกนะ จบกันแค่นี้แหละ